สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอ่าเห็นใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเสื้อดาวเสาร์อย่างนี้เนี่ยคงไม่ต้องบอกนะครับว่าผมจะพูดถึงใครแฟนคลับน้องน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็วันนี้คงหลีกเลี่ยงไปไม่ได้นะครับก็ต้องพูดถึง น้องซัทจังสวิชยาขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง BNK48 นั่นเองนะครับแล้วก็ เป็นว่าที่แคปซัดในอนาคตในมุมมองของผมด้วยนะครับก็เรื่องราวที่จะพูดในวันนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นใน ไลฟ์ของน้องซัทจังครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับด้วยจำนวน หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบหกวินาทีนะครับก็ เป็นช่วงเวลาที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ ดีมากๆจริงๆนะครับผมดูไลฟ์ของน้องแล้วก็รู้สึก ว้าวว้าวมากๆเลยรู้สึกชื่นใจมากๆเลยที่ เออน้องเป็นเด็กที่ มีแนวคิดแบบนี้ทำตัวแบบดีแบบนี้นะครับแฟนคลับของน้องซัทจังทุกคน ได้ชม ไลฟ์ครั้งนี้เนี่ยน่าจะรู้สึกชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันนะครับอ่ะเรามาว่ากันดีกว่านะครับว่ามันมีเรื่องอะไรที่ทำให้ ผมรู้สึกชื่นใจประทับใจในตัวน้องซัทจังบ้างในไลฟ์ของน้องนะครับอ่าเรื่องแรกเลยก็คือ อ่า เราจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่า theater ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ของทีม เอ็น ไฟว์ เนี่ยมันเป็น theater อ่าใน ครั้งแรกที่ไม่มีน้องมิวนิก มา ร้องเพลงหัวใจตึกตักมาอยู่ใน ทีม เอ็น ไฟว์ อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าน้องเอ่อได้ปลดลูกออกไปแล้วนะครับก็ไปใช้ชีวิตในฐานะมิวนิกนนภัทรต่อไปแล้วนะครับก็ทำให้ตำแหน่งของน้องมิวนิกเนี่ยมันว่างลงนะครับแล้วก็ น้องซัทจังก็ได้โอกาสทำหน้าที่ตรงนี้แทนทั้ง ในเพลงรวมสิบหกคน รวมถึงเพลง อ่า ยูนิตด้วยก็คือเพลงเสียงหัวใจตึกตัก นะครับซึ่งผมมีโอกาสได้ไปดูสดๆแล้วผมรู้สึกว่า ผมประทับใจนะน้อง น้องทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆจริงๆนะครับดูแล้ว ประทับใจมากๆเลยแบบมาตรฐานน้องไม่แพ้ ใครเลยนะครับก็ทำให้เพลงเสียงหัวใจตึกตักเนี่ยมัน มันกลับมาออกมาดูดีเหมือนสมัยที่น้องมิวนิกทำเช่นกันนะครับก็รู้สึก ดีมากๆนะครับแล้วก็ที่รู้สึกดีไปกว่านั้นเลยก็คือ น้องก็ไม่ได้แบบ อวยตัวเองว่า ฉันเจ๋งแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับน้องก็ยังพูดว่าหนูก็ยังคงทำหน้าที่ support ตำแหน่งนี้ แทนพี่มิวนิกสลับกับ พี่ผักขมต่อไปนะครับคือน้องก็ไม่ได้บอกแล้วว่าหนูกลายเป็นตัวจริงแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ เออประทับใจในแนวคิดของน้องนะคือน้องไม่ได้เอาตัวเองเด่นนะแต่น้องเลือกที่จะเป็นสาย sup สาย support ของวงอยู่ตลอดเวลานะครับจริงๆมันมีเรื่องอื่นอีกเดี๋ยวมาเล่ากันว่าน้องเป็นสาย sup ของวงยังไงต่อนะครับอ่ะมาว่ากันต่อเนี่ย อ่ะแล้วก็ถ้าใครได้ดู ไลฟ์ของน้องที่ผ่านมาเนี่ยน้องจะพูดเลยว่าน้อง น้อง น้องร่างกาย <laughs> แหลกมากเพราะว่าไม่ได้ขึ้น theater นานแล้วนะครับก็ ทำให้น้องรู้สึกล้าบางทีแบบโอ้โหเต้นเสร็จแล้วน้องก็เดินขาลาก ไปเลยนะครับเพราะว่า มันน้องน้องเต้นหนักทุ่มเทจริงๆอ่ะเหมือนในเพลงเต้นกันอ่าในเพลงโชนิจิที่จะมีเนื้อที่ร้องว่าเต้นกันสุดชีวิตทุ่มเทลงไป นั่นนะครับมัน คือน้องก็อยู่ในในเซนบัสสึของเพลงนี้ด้วยและน้องน้องเราก็เห็นแล้วว่าน้องไม่ได้ ร้องเอาเท่อย่างเดียวอ่ะแต่น้องทำให้เห็นจริงๆด้วยว่าฉันเต้นสุดชีวิตจริงๆซึ่งผมดูอยู่ใน ใน theater วันนั้นด้วยก็จะเห็นเลยว่า น้องเต็มที่จริงๆอ่ะตัวน้องเล็กตัวน้องบางๆเนี่ยน้องเต้นใส่หนักจัดเต็มไม่แพ้พี่ๆเลยนะครับก็ เออชื่นชมเนาะสิ่งที่น้องทำมากๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็จะมาไล่ไปถึงเรื่อง อ่าการทำงานและ นะครับก็จะมี อ่า คนเขาเรียกว่าแฟนคลับที่ดูไลฟ์น้องแหละถามว่า อ่า มันเราจะมี photo set pool party ใช่ไหมครับซึ่ง ก็ มันก็จะเป็นภาพเอาไปลงในปฏิทินใน photo set อะไรกันไปใช่ไหมแต่ว่า ก็จะมีน้องๆที่เอาภาพ ภาพที่ถ่ายเล่นๆกันเอามาลงอยู่เรื่อยๆเนี่ยน้อง member ทั้งหลายเนี่ยซึ่งแฟนคลับของน้องซัทจังก็ถามเหมือนกันว่าซัทจังไม่มีรูป พิเศษ ที่แอบถ่ายไว้บ้างเหรอตอนที่ถ่าย photo set pool party อะไรเงี้ยนะครับน้องซัทจังก็บอกว่าไม่มีเลยเพราะว่า น้อง ไม่ได้พกโทรศัพท์เวลาทำงานนะครับซึ่งน้องบอกว่า หนูอยากจะมีสมาธิกับการทำงานให้เต็มที่นะครับก็เลยเลือกที่ เก็บโทรศัพท์ไม่ได้เก็บโทรศัพท์ไว้กับตัวนะครับก็เก็บใส่เป้ใส่อะไรก็ว่ากันไปแล้วตัวเองก็ ใช้สมาธิกับการทำงานนั้นๆไม่ใช่แค่งาน pool party นะงานอื่นน้องก็ ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับมันก็เลยทำให้ อ่าน้องไม่ค่อยมีรูปพิเศษพิเศษเวลาน้องทำงาน พิเศษพิเศษสักเท่าไหร่ นะครับซึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องคนอื่นที่พก พกโทรศัพท์เวลาทำงานนะคือถ้าเกิด น้องเขารับผิดชอบงานได้ดีไม่ขาดตกบกพร่องมันก็ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าผมก็ชื่นชมในแนวคิดของน้องซัทจังเหมือนกันว่าน้องเลือกที่จะ ตัดสิ่งที่มารบกวนสมาธิในการทำงานของน้องออกไปแล้วก็ทุ่มเทกับงานให้เต็มที่นะครับผมเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นแนวคิดของ คนญี่ปุ่นนะอันนี้น้องน่าจะได้มาจากคุณแม่ของน้องจริงๆนะครับอ่ะมาว่ากันต่อนะครับก็สืบเนื่องจากคำถามนั่นแหละนะครับก็จะมี อ่า สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือ อ่า คนก็จะถามว่า แล้ว อ่ะผมพูดไปแล้วล่ะไอ้เรื่องทำไมไม่มีรูปพิเศษอะไรใช่ไหมน้องก็บอกว่า ไอ้เรื่องของความเป็นรูปพิเศษอะไรอย่างเงี้ยน้องเรื่องความมันเป็นคำคำของเขาว่าความพิเศษความพิเศษเนี่ยน้องซัทจังก็รู้สึกว่า เออมันก็คือ คือความพิเศษน้องก็อยากให้มันเป็นพิเศษตรงนั้นจริงๆอ่ะคือเหมือนกับว่ารูปมันก็ต้องใช้โชว์แค่ อ่า photo set หรือ ปฏิทินเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องก็รู้สึกว่ามันในเมื่อมันเป็นความพิเศษตรงนั้นก็ควรอยู่ให้มันพิเศษอยู่ตรงนั้นซึ่งผมว่ามัน มันก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจดีนะครับไม่มีผิดไม่ถูกแต่ผมว่าเออแนวคิดของน้องซัทจังมันก็น่าสนใจดีในเรื่องของ เมื่องานมันเป็นของความพิเศษที่เฉพาะเจาะจงตรงนั้นมันก็อาจจะต้องอยู่แค่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าผมก็ชื่นชมในแนวคิดนี้ของน้องซัทจังนะครับแล้วก็สืบเนื่องกับการไม่พกโทรศัพท์ ของน้องเนี่ยมันก็มีต่อกับในในงาน pool party เนี่ยแหละที่ว่า อ่าเพื่อนๆเขาถ่ายรูปกันน้องก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับน้องก็เป็นสายซับของวงอีกเช่นเคยที่ คอย อ่า ช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับเราเราได้ยินกันมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่น้องเด็กจนโตเนี่ยว่า ซัทจังเนี่ยเป็นสายซับของวงมาตลอดไม่เสียน้องก็เปลี่ยนไม่ยกขาไม่อะไรมาให้ หรือว่าเพื่อนไม่มีชุดยูกะตะน้องก็ไปหาชุดยูกะตะมาให้ หรือว่า member รุ่นสองรุ่นสาม ซี จี เอ็ม เข้ามาใหม่น้องก็เข้าเป็นคนที่เข้าไปช่วยละลายพฤติกรรมให้ทำให้น้องไม่เกรง มีคนดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเราก็เห็นกันอยู่ตลอดแล้วว่าน้องทำอะไรมาบ้าง นะครับแล้วก็ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับก็ pool ปะงานไอ การถ่ายงาน pool party เนี่ย น้องซัทจังก็ทำหน้าที่ถือโทรศัพท์ให้น้องจ๋ากับน้องจิ๊บซึ่งก็เป็นเพื่อน ของน้องเนี่ยแหละแล้วก็ คอยถ่ายรูปให้เป็นสายซับให้โดยที่น้องแบบไม่อิดออดไม่มีบ่นอะไรเลยว่า เฮ้ย ฉันก็ทำงานเหมือนกันทำไมต้องมาใช้ฉันถ่ายรูปอะไรเงี้ยน้องไม่ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นนะครับก็ถือว่าช่วยเพื่อนให้มีรูปสวยๆ น้องก็มีความสุขแล้วนะครับได้เห็นเพื่อนมีความสุขน้องก็มีความสุขแล้วผมรู้สึกว่า เออนี่เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของการหวังดีกับคนอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เฉพาะในวงเท่านั้นนะ มันเกี่ยวเนื่องไปถึงคนนอกวงด้วยนะครับทุกคนก็จะรู้ว่าซัดจังเนี่ยทำงานเป็นไอดอลมาตั้งแต่สิบสามอ่ะสิบสองไปปลายๆด้วยซ้ำนะครับก็หลายปีแล้วก็ทำให้น้องมีประสบการณ์ในด้านนี้อยู่พอสมควร นะครับน้องก็ แล้วน้องเองก็ไม่ไม่ใช่ น้องก็มีเพื่อนที่แบบเขาเรียกอะไรน้องก็มีเพื่อนที่อยู่ในวงการไอดอลเนี่ยเยอะนะครับวงการศิลปินเยอะน้อง น้องด้วยความที่น้องทำงานมาก่อนน้องก็จะไปเห็น จุดบกพร่องของเพื่อนก็เข้าไปช่วยเสริมช่วยแนะนำสิ่งดีๆต่างๆให้เพื่อนของน้องมากมายนะครับก็ เออรู้สึกดีนะครับว่า น้องใส่ใจทุกคนอย่างแท้จริงจริงๆนะครับก็ประทับใจมากๆนะครับอ่ะแล้วก็มาปิดท้ายนะครับใครที่ ดูไลฟ์ของน้องซัดจังมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่าถ้าวันไหนน้องอารมณ์ดีๆเนี่ยน้อง ส่วนใหญ่น้องก็จะมา ร้องเพลงให้ฟังอยู่เสมอตั้งแต่เด็กเลยนะครับเพลงแอบชอบเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โหผมฟังทีไรก็มีความสุขเสมอนะครับ มันคือเพลงในตำนานจริงๆเนาะแล้วผมเปิดฟังบ่อยมากเลยแล้วก็เวอร์ชันซัดจังนี่แหละนะครับแล้วก็ เนี่ยล่าสุดน้องก็มาร้องเพลงให้ฟังอีกนะครับแล้วก็เป็นเพลง ไม่ใช่เพลงภาษาไทยไม่ใช่เพลงภาษาญี่ปุ่นที่น้องคุ้นเคยด้วยมันคือเพลงภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งโอ้โห น้องร้องได้เพราะมากๆนะครับพัฒนาฝีมือตัวเองมาเยอะนะครับคือน้องเรารู้กันอยู่แล้วน้องเรียน ชั้นมัธยมปลายเนี่ยน้องเรียนเกี่ยวกับดนตรีโดยตรงเกี่ยวกับการขับร้องเกี่ยวกับการเล่นดนตรีโดยตรงเนี่ยน้องก็เอา สิ่งที่ครูสอนมาใช้มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็พัฒนาการร้องร้องเพลงของน้องมาตลอดนะครับก็ ฟังแล้วมันชื่นใจจริงๆนะครับว่าเด็กคนนี้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอจริงๆนะครับแล้วผมมั่นใจว่าผมก็ยังยืนยันนะท่านสมมุติว่าน้องต่อสัญญาต่อไปเนี่ยผมมั่นใจว่า ตำแหน่งกัปตันวงตำแหน่ง หัวหน้าสูงสุดของวง BNK48 เนี่ย น่าจะเป็นของน้องแน่นอนนะครับก็รอซ้อมเรียกซัดจังกันไว้เออเขาซ้อมเรียกแคปซัดกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเวลาถึงเวลาจริงๆจะได้ไม่ขัดเขินนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ